ค่ะก็จะบอกว่าใหญ่โตมากแล้วก็ด้วยตอนนี้คือสวยสุดๆอยู่ในโดมแบบยิ่งใหญ่มากใจกลางกรุงเทพค่ะอืมส่วนตนะัวของหนวิธีในการรักษาสิวของหนูอะไรบ้างคะจริงๆจะบอกว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เป็นสิวแต่เวลาเป็นเนี่ยก็คือเครียดเหมือนทุกคนเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมาเจอแบรนด์ลานน้อนะคะคือมันใช้ง่ายแล้วอย่างหนึ่งหนูเป็นคนที่แบบว่าผิวผสมกึ่งมาทางแห้งอยู่แล้วก็จะบอกว่าเวลาใช้ตัวลานน้อเนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วสิวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นน้อยลงค่ะค่ะ ก็ใจหายครับเพราะว่าจริงๆอ่ะบ้านหนูจะสอนกันอยู่แล้วในเรื่องของแบบว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้แบบว่าและอย่างหนึ่งแม่เขาพูดทุกวันอยู่แล้วคือบ้านหนูจะพูดเรื่องความตายทุกวันกันอยู่แล้วแต่แค่มันไวมันไวจนที่แบบว่ายังคุยกันอยู่เลยวันที่หนึ่งอะที่ผ่านมาคุยกันอยู่เลยแล้วก็แม่ก็เหมือนแบบกินข้าวแล้วจุกๆหน้าอกแล้วก็เซลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแม่หายใจแปลกๆก็เลยเรียกแอมบูเล็ตมารับแม่ไปเรียกรถร้องไบมารับ ก็ยังแบบยังตอบโต้คุยกันปกติตอนอยู่บนรถอมบมวลนก็ยังคุยกันปกติทุกอย่างยังดูเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะแค่รู้สึกว่าแม่หายใจปแปลกแลแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลนะคะแค่นอนไอซียูตะวันคืนเดียวค่ะเสียเลยล้วไม่ได้คุยกันไม่ได้ลาไม่มีโอกาสได้แบบโอกาสได้คุยกันเลยค่ะแบบทุกอย่างมันไวมากจนเราแบบตั้งตัวไม่ทันแล้วพอรู้ว่าแม่เสียปุ๊บก,ก็มีเวลาได้เสียใจต้องทําเรื่องคนเดียวเพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียวไม่มีพ่อพ่อเราเสียไปเจ็ดปีแล้วเราก็อยู่กับแม่สองแบบว่าดูแลแม่คนเดียวไม่มีญาติด้วยไร ต้องไม่มีอากาศได้ร้องไห้เลยต้องแบบไปเขตไปโรงพยาบาลแจ้งตายไปมรณะบัตรติดต่อวัดทุกอย่างเลยค่ะแบบคนเดียวมันแบบไวัยไปหมดเลยใช่คือตอนแรกครับหนูคิดว่าแม่ล้มแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่แบบเกิดเหตุทำให้แม่เสียชีวิตจริงๆแล้วหมอบอกว่าไม่ใช่ครับคือที่ล้มเนี่ยเหมือนเกิดจากเส้นเลือดสองตีบเหมือนคือหมอไม่ได้บอกว่ากระดานหันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าโรคเนี้ยมันเป็นมาก่อนเพราะแม่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ยังเต้นยังแบบเมาทุกวันอยู่เลยอะไรเงี้ยหมอก,ก็บอกแค่ว่าเป็นเส้นเลือดของตีบค่ะแล้วก็มันแบบกระทันกระทันหันที่ว่าตรงนี้ว่าหลังจากนอนไปคืนหนึ่งอะเลือดออกแล้วก็สมองบวมใช่ค่ะแล้วมีช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าปั๊มกลับมาได้แต่แม่ไม่กลับมาด้วยหัวใจกลับมาอย่างเดียวแต่ตัวไม่กลับมาเพราะหน้าช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปอะค่ะเลือดมันไม่ไปเลี้ยงส่วนอื่น ก็ทำให้ช่วงนั้นนะฮะสมองบวมแล้วก็เลือดไหลในสมองไม่ไใช่ไติดคอาติดคอใช่ไม่เกี่ยวเลยคือตอนที่แม่ล้มไปเราก็อุ้มแม่ขึมม้นมาบนเตียงแล้วคุยกันว่าแม่เป็น,นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า<ม>กินข้าวกินกว๋วยจับ๊บแล้วมันติดคอก็เลยแบบหมดแรงรู้สึกหมดแรงลงไปแค่นั้นเองค่ะก็ยังคุยกันปกติตอบโต้แต่ถึงโรงพยาบาลปุ๊บไม่ได้คุยกันแล้วตอนนั้นแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมครับไม่มีแล้วหนูอยู่กับแม่มา จนนยี่ห้าปีแม่เข้าระบางครั้งเดียวแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรด้วย<ม>ใช่ครับไม่เคยเจ็บป่วยแม้แต่ปวดหัวก็ไม่เคยเห็นแม่บน่นสักครั้งเดียวเม่กี้อหมอแจ้งมอว่ามันเป็นอไเงียบอย่างแบบว่าหาติดม่นองตกใจไปว่าอาการมันไม่เคยแสดงออกหนูตกใจมากจนถามคุณหมอว่า,วามันเกิดจากการที่เขาใช้ชีวิตอย่างนี้ปล่วก็เล่าหมดเลยว่าแม่ใช้ชีวิตยังไงตั้งแต่เราเราโตมากับแม่ใช่กินยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเล่าให้คุณหมอฟังหมดเลยว่า<ม>เกี่ยวไหมคุณหมอว่าที่เล่ามามันก็มันถึงว่า แม่เขาเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ตลอดแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยแต่คุณบอกว่าที่พูดไปหมดอะไม่มีผลเลยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าตับแข็งแรงมากแม่ดื่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่หนูเกิดนะคะตั้งแต่ก่อนอีกสามสิบสี่สิบปีแต่คุณบอกว่าตับแข็งแรงแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเออแล้วเออเร่อเรื่องของตีบได้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันครับใช่ทีนี้ก็คือพอเรา ไม,ม่ได้ไมีโอกาสได้คุยเลยตอนที่หัวใจหยุดเต้นนะคะหมอโทรมาหนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลยเพราะจะแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปถึงปุ๊บปั๊มเสร็จแล้วแต่ว่าหมอบอกว่าแม่ไม่ตื่นแต่ว่าปั๊มแล้วหัวใจเต้นแล้วแต่ว่าแม่ไม่ตอบสนองอะไรเลยแต่ว่าหัวใจอยเต้นแล้วหนูก็แบบต้องรอต้องทําอะไรเขาก็บอกว่าอาจจะต้องรอแป๊บนึงหลังจากปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยเราก็รอมาคืนหนึ่งคืนนั้นนะคะก็คือหมอบอกว่าตอนนี้เลือดออกในสมองแล้วสมองบวมแล้วทับก้านสมองแล้วหายใจเองไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือ ทำอะไรไม่ได้คืออย่างโชคดีเลยคือเป็นเจ้าหญิงนิทาอะไรเงี้ยแล้วแม่เคยบอกเราไปเสมอว่าไม่อยากให้เป็นภาระแม่อะไรเงี้ยก็คือเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าไม่อยากให้แม่เจ็บแล้วอะก็อยากให้แม่ไปแบบสบายที่สุดก็คือไม่ได้ให้คุณหมอดึงเออครื่องช่วยหายใจแต่ว่าให้แม่ค่อยๆไปของแม่เองแบบก็คือไม่กี่ชั่วโมงค่ะใช่ค่ะไม่อยากให้หมอเจาะเลือดแล้วไม่ต้องทําอะไรแล้วเพราะว่าทํามาก็แม่ก็ทรมานอีกในในอนาคตถ้ามันดีใช,ใช่ค่ะก็ให้ท่านไปเองโดยที่แบบ ไปกับเพื่อนเสียหายใจเลยอะไรเงี้ยจริงๆพอมันเป็นเรื่องเส้นเลดต่ำว่าจริงๆมันเกิดจากสาเหตุอะไรถ้าไม่ได้เกี่ยวกับซึราหรือว่าตับแข็งหรือว่าคือตอนแรกหนูคิดว่ามันเฉียบพันธุ์หรือเปล่าหรือว่าแต่คุณหมอก็ไม่ได้บ่งบอกเพราะเหมือนแบบพอมาตรวจหัวใจก็เจอว่าตอนที่ไปตรวจแล้ววะมีกล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนตายด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ทราบคุณหมอไม่ได้ระบุเลยว่ามันเกิดได้จากอะไรอะไรอยู่ก็เป็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลงในใบใบมรณะว่าเส้นเลือดเป็นสองตี คุณแม่อายุได้หกสิบพี่จิ๊กเขาได้รู้นตอนนั้นแล้วม่นเกิดทุกอย่างประดินประดังมาเราตั้งสติคือหนูก็อยู่กับแฟนค่ะแล้วก็แบบสิ่งที่รู้เลยก็คือแม่อย่างที่บอกว่าบ้านหนูจะคุยกันเรื่องความตายทุกวันเชา้ากงวันนี้แม่จะพูดตลอดว่าถ้าแม่เป็นอะไรนะหนูเดินเข้ามาในห้องนะเปิดเกะนี้นะทุกอย่างเอกสารแม่จะเขียนเป็นหมดว่าต้องทําอะไรบ้าง เราก็ร <anto> <isto> ู้แค่ว่าเออพอแม่เสียเรากลับบ้านไปตามตามสิ่งที่แม่บอกไว้ทั้งหมดเพราะนั้นแม่ก็คือเขียนรายละเอียดไว้หมดเลยว่าต้องติดต่อใครบ้างไปที่วัดไหนไปที่อะไรจะบอกไว้หมดเลยเรื่องก็คือพร้อมหมดอยู่แล้วใช่เพราะตอนพ่อเสียค่ะเขาก็จะเก็บของเก๊พ่อเก็บแม่ไว้เรียบร้อยตอนพ่อเสียแม่ก็ไปที่เกยพ่อแล้วก็ไปทำเรื่องตามเลยเหมือนตอนแม่หนูก็ทําตามแบบนั้นก็คือจบทุกอย่าง นแม้แต่เรื่องมันเป็นโรคของตัวเราเองไหมมากมากเลยค่ะตอนหนูคุยกับคุณหมอเลยว่าแบบคือคือหนูเป็นคนที่ไม,ไม่ไม่เที่ยวอยู่แล้วไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่อะไรเยอก็ถามว่าแบบว่ามันมีสิทธิ์เป็นได้ไหมอะไรเงี้ยคือคุณหมอก็เหมือนแบบบอกว่าไออันเนี้ยมันไม่ใช่โรคที่แบบค่อยๆเป็นมามาสาเป็นได้เลยหรือเป็นเองอ,อาจจะใช่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบอุย้ยน่าก,กลัวจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดีว่าหนูเป็นคนที่ไม่เที่ยวแล้วก็ชอบนี่หันมาอกอกกลังกายด้วยก็เลยบอกว่าหนูว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ที่เล่นไม่เป ลก็เยใช่ค่ะใช่เหมือนเลือดบางเส้นอะ่ะไม่ไปเลี้ยงสมองบางส่วนอะไรเงี้ยคือหนูก็งงว่าทั้งนี้ตอนที่แม่ล้มอยู่ล้วอุ้มขึ้นมายังคุยกันอยู่เลยตอนอยู่บนใช่ตอนอยู่แอมบูแลนอ่นะแม่บอกเลยว่าขอน้าหน่อยอยแม่เขาจะเป็นคนแบบไม่ชอบกลัวหมอจะแบบยังจะดึงสายน้าเกลือยังแบบยังคุยกันอยู่แล้วยังมีแบบแรงคุยทุกอย่างปกติดูมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแค่หายใจแปลกๆอย่างเนงะี้ยแค่นั้นเองค่ะ ตอนที่ไปส่งถึงถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วหมอบอกว่าต้องเข้า ICU อะไยอย่างเงี้ยหนูบอกเข้าเลยค่ะคก็เข้าเขาก็เข้าเอกซเรย์สแกนสมองเลยแล้วเาขาบอกว่ามีอะไรละกลับได้เพราะว่าแม่ยังตอบโต้ได้อยู่ยังแบบยกมือคุยได้อะไรเงี้ยพอออกจากที่โรงพยาบาลมาได้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะสักสามสี่ชั่วโมงหมอโทรมาบอกว่าตอนนี้แม่วใจะหยุดเต้นกระทันหันจะขอปัม๊มอะไรเงี้ยหนูบอกปั๊มเลยค่ะหนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลย ไปถึงปุ๊บคือปั๊มเสร็จแล้วเราก็หัวใจกลับมาแล้วแต่ตัวแม่ไม่กลับมาด้วยใช่คือเหมือนคนหลับปกติคะ่ะแต่ว่าหัวใจเต้นแล้วเต้นด้วยด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะประมาณน,นั้นแล้วก็เหมือนช่วงนี้หัวใจหยุดเต้นไปนั่นแหละเลือดมันไม่ไปเลี้ยงตับไม่ไปเลี้ยงไตไตก็วายตับก็พังอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เสียหมดเพราะเลือดไม่ไปเลี้ยงก็เลยแบบทําให้เกิดสมองที่มันติดอยู่แล้วมันก็บวมขึ้นแล้วก็เลือดออกแล้วก็ทับก้านสมองทําให้หายใจเองไม่ได้คือไม่สามารถพานัดได้ คุณหมอบอกว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างไม่มีอะไรสเตเบิลเลยแล้วก็ทุกอย่างมันมีข้อจํากัดหมดคือผ่าตัดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ตายระหว่างทางแล้วคุณแม่ก็เจ็บตัวด้วยจะไปฉีดสีเพื่อเข้าเส้นเลือดวัดว่าเส้นไหนที่ท,ที่แบบว่าอุดตันก็คือระหว่างทางอ่ะอาจจะเสียชีวิตได้ทุกอย่างแบบมีข้อจํากัดหมดเลยอะไรเงี้ยเขาใช่แล้วเขาให้ช่างน้ําหนักว่าจะยังไงหนูก็ถามคุณหมอว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบจะ รักษาตามอาการไปดีกว่าหรือว่าจะไปทํคุณ้บอว่าแบบ70 80บแปดสิเลยที่แบบไม่ควรทําอะไรเลยควรแบบประคองแม่ไปเลยให้แบบเขาแบบสบายที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบเห็นตรงกับคุณหมอแล้วก็ยังไงบ,งบ้างกับการกนถถ้าถ้จะแม่พูดเรื่องความกายที่มันแหละคนบอกว่าเป็นลาบแต่อลายคุมอว่ามันเป็น,าาปนปการเติมตัวเนเรื่องธรรมะตรงนี้เรามอย่างไรคุณหมอว่ามันเป็นการเต็มตัวคับเพราะว่าคือแม่หนูบอกตลอว่าเราไม่รู้เราจะไปตอนไหนช้าเร็วไม่มีโอกาสรู้เลยจะเด็กจะหนุ่มจะแก่อะไรเงี้ยแล้วแม่หนูไม่เคย เออไม่เคยแบบว่าปเจ็บป่วยไม่เคยไข้เราลเลยแบบไม่รู้ว่ามันเป็นรางแต่รู้สึกเป็นสิ่งที่แม่เตรียมไว้ให้เราแล้วว่าควรจะต้องทําไงเพื่อไม่ให้แบบลําบากเราหรือเป็นภาระเราเพราะหนูเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งหนูไม่รู้เลยว่าแบบแม่เตรียมอะไรไว้วันหนึ่งแม่เสียหนูจะแบบแบงแล้วหนูจะงงหนูจะแบบงงไปหมดว่าหนูต้องทําอะไรฉันต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือแม่ทําไว้ให้หมดเลยกการทีี่เป็นนลูค มันมันมันตอนแรกมันแบบว่ามันตอนแรกพ่อเสียก็รู้สึกว่าตอนที่พ่อเสียเรายังไม่ทํางานเลยจนตอนนี้รู้สึกว่าทำไมพ่อรีบไปจังเลยแบบยังไม่ยังไม่ได้ใช้เงินหนูเลยอะ่ะจนมาแม่เนี่ยเราคุยัว่าเราจะซื้อบ้านเดือนนี้บ้านที่เราซื้อจริงๆจะซื้อเดือนนี้หรือสิ้นปีเนี้ยคุยกันทุกวันว่าจะแบบไหนอะไรไงทำไมถึงรีบไปจังเลยพอแม่ไปเสร็จป,ปุ๊บหนูก็คือเป็นตัวคนเดียวของแบบนามสกุลหนูคือไม่มีญาติเพราะว่าบ้านหนูไม่มีญาติอะไรเงี้ยก็เลยแบบ คือเหมือนเราเหมือนตัวคนเดียวดีว่าหนูมีแฟนแล้วก็มีน้องที่อยู่ด้วยกัน3คนทุกวันเงยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เยียวยาเราได้ตรงนั้นแล้วก็หลังจากวันที่เผาเสร็จนะะไปลอยอังคารเสร็จปุ๊บมาถึงบ้านปุ๊บทุกคนในบ้านนั่งนิ่งกันหมดเลยคะ่ะแบบว่าจะทําอะไรดีแบบว่าทุกอย่างมันเงียบเพราะปกติแม่ก็จะเดินออกมาแล้วหยิบของกินทำนู่นทำนชวนคุยแล้วเราก็งงแล้วว่าแบบ อุยอะไรเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เสียใจเลยระหว่างทางที่เพราะหนูต้องจัดงาน7วันยาว,ยาวๆคนเดียวต้องดูแขกทั้งหมดคนเดียวพอวันที่เราแบบถึงบ้านปุ๊บนั่งเฉยๆปุ๊บมันไวัยไปหมดเลยแบบถึงรู้อยู่แล้วว่าแบบคนเราต้องตายแต่ว่ามันวัยจังเลยแบบไม่มีโอกาสได้ลากันเลยหรือแบบแม่ยังไม,ม่ได้เห็นบ้านที่เราจะังจะซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจริงๆแม,ไม,แม่ไม่เป็นห่วงอะไรหนูดูแลตัวเองได้ตั้งแต่แบบ17บเจ็ดอะค่ะแล้วก็แบบดูแลแม่มาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอดคิดว่าแม่ไม่ห่วงอะไรเลย เดีนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตจ,จไะไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เราก็บอกยากก็ไม่มีใช่ใช่ค่ะคเงี้ยอ,อ,อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราก็มีแผนที่ว่าจะซื้อบ้านเดี๋ยวนี้<อ>ก็เดี๋ยวกำลังจะไปดูบ้านแต่ว่าก็แบบยังไม่ค่อยมีแบบกําลังใจที่จะสึกว่าอยากจะไปดูบ้านาเพราะว่าตอนที่เราซื้อปุ๊บมันไม่มีแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คงต้องเดินต่อเพราะว่าแม่พูดตลอดว่าถ้าแม่ตายเนี่ยแม่ก็สบายแล้วหนูอยู่อ่ะคือหนูว่าลำบากหนูต้องดิ้นรนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั้นนะครับแม่จะกินแล้วแต่แม่ก็จะเป็นธรรมะมากเลยเนาะ คือเขาเขาคุยกัอย่างเงี้ตลอดเพราะาพ่อหนูก็แบบเหมือนที่บ้านจะเป็นอย่างตลอดว่าแบบเนี่ยคนตายอ่ะสบายนะไม่ต้องมาร้องไห้นะอยู่อ่ะลำบากอยู่อ่ะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดอย่างเี้ตลอดใช่ใช่ค่ะถ้าได้ทำงานถ้าได้ทำงานนะคะ่ะทุกอย่างปกติหนูทํางานหนูลนไลฟ์สดอย่างเงี้ยจนเที่ยงคืนตีหนึ่งปุ๊บพอเสร็จปุ๊บอะเอาละคิดแล้วเอ้ย

เออไม่เป็นไรนะแบบหยุดก็ได้นะหนูกไม่เป็นไรค่ะเราให้มันจบงานแต่ก็เหมือนเล่าเรื่องแม่ไปด้วยไข่ของไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแบบมันแบบปรับตัวไม่ทันแบบเฮ้ยเพิ่งจะได้พักแบบก็ต้องขายของทํางานเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้ําตามันก็มาเพราะว่าเล่าว่าแบบปกติถ้าฟุกนั่งไล่เงี้ยแม่จะมายืนตรงนี้นะอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยไล่ปุ๊บแล้วเอ้า ไม่มีแม่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบน้ําตาไหลออกมาอีกตอนที่ลฟ์สดไปด้วยดูรายเขาเข้าใจเนอะเพราะบางคนก็จะน่ามากว่าเอ้าเมื่อกี้แม่ผงเสียทำไมใช่เพราะ,ะว่า,า,วาห,นห,นหนูว่าตั้งใจเลยว่างานแม่หนูเจ็ดวันหนูจะไม่เอางานหนูจะเคลียร์งานออกจากงานแม่ทั้งหมดเพราะว่าหนูจะอยู่กับหนูไปอยู่ที่วัดเลยแล้วก็แบบเจ็ดวันนั้นหนูให้แม่เต็มที่เลยงานศพแม่หนูทำทุกอย่างให้เต็มที่สิ่งที่แม่ชอบทุกอย่างอะไรนั้นหนูต้องทำงานต่อไม่มีทางเลยโอกาสได้มานั่งแบบนี่ละค่อยไปคุยกันตอนนอนตอนแบบว่าอยู่คนเดียว ไม่มีเลยค่ะตอนพ่อก็ไม่มาอยากให้มามากมบาาบบไม่มาเลยใช่ไม่มีใครมาสักคน